คดีน้องชมพู่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกล่าวว่าศาลจังหวัดมุกดาหารได้ออกหมายจับที่จ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 จำนวน 3 ข้อหาประกอบด้วย พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตำรวจมีหน้าที่ของเราเมื่อเจอผู้ต้องหาก็จับ ได้รับทราบจากชุดสืบสวนว่าเป็นการจับกุมตัว ส่วนเรื่องการประกันตัวเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนที่จะพิจารณา เมื่อถามว่าจะพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมจาก 3 ข้อหาหรือไม่ หากพบพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า หากยังไม่หมดเวลาก็มีเวลาทำก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่เมื่อมีการจับกุมแล้ว ก็จะมีเวลาในการที่จะต้องทำให้เสร็จในเวลาเท่าไหร่ ทั้งนี้ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน หากคนอื่นจะคิดอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของเขา เจ้าหน้าที่ทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน ไม่ได้ทำตามใจใคร ณ วันนี้ยืนยันว่าออกหมายจับได้1คน หากมีมากกว่านี้ก็ต้องทำอยู่แล้ว เพราะตำรวจทำงานมาตลอด ไม่ได้ทิ้งไปไหน ถามอีกว่า หลังหมายจับออกแล้ว และเป็นที่ทราบกันว่านายชัยพลถูกออกหมายจับ มีการพานายชัยพลเข้ามาที่กรุงเทพจะเป็นการหลบหนีหมายจับหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวต่อด้วยว่า จะต้องดูพฤติการและเจตนาต่างๆประกอบ และต้องรับฟังพยานหลักฐานอื่นด้วย คงตอบตรงนี้ไม่ได้ คดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่สำหรับคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไง คุณอัจฉริยะตอบว่า เมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสาง เด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆ เป้าหมาย เราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอ และทำไมไม่จับล่ะ อัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่เส้นผม3เส้นคำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรออัจฉริยะตอบว่าเปิดคลิปแรกเลยวันที่เจอศพเป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตายบอกว่าให้ดักเลยผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นชายอายุ30กว่าเขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้วทำให้หลานเขาตายเขาร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วยังไงอัจฉริยะตอบว่าร้องไห้เหมือนควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์หลังจากดูคลิปแล้วเรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดเพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนและเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงจะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออกเราก็จับตามองอยู่แล้วและคิดว่ามันน่าจะผิดปกติเริ่มทำการสืบสวนสอบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทีมตำรวจก็ดูมาโดยตลอดมันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไป แล้วบอกว่า หลานหายทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขาและโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้วเขาเอามือถือไหนมารับคดีน้องชมพู่ไม่ต้องห่วงคดีนี้ไม่มีจับแพะมือปราบหูดำยืนยันคนร้ายคือลุงพล 100% ชี้คดีนี้1 ปีไม่นานเกินไป มือปราบหูดำอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มั่นใจคดีนี้ไม่มีการจับแพะยืนยันอย่างแน่นอนชี้ชัดคดีนี้ ใช้เวลา1 ปีไม่นานเลยแต่อาจเป็นเพราะประชาชนสนใจถึงได้ดูเหมือนยาวนานมาก จากก่อนหน้านี้ที่ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารได้เข้ามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูกตั้งข้อหา3ข้อหา ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มั่นใจอย่างมากว่าหลักฐานเพียงพอเอาผิดได้เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อมือปราบหูดำได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่แถลงข่าวไปว่าคดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อเนื่องจากจะต้องมีการหา หลักฐานในการแจ้งข้อหาพรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเพราะ ในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่แต่มีพยานบ่งชี้ใน3ข้อที่ออกหมายจับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อนอกจากนี้อดีตรองผบชน.ยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ต้องสืบหากันต่อไปก็คือ 1. หาพยานหลักฐาน 2. หาตัวผู้ร่วมกระทำความผิด 3. พยานส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอนใครจะไปกล้าเสี่ยงเพราะถ้าทำไปคนทำก็ต้องติดคุก ยกตัวอย่างเส้นขนหรือเส้นผม3เส้นที่ตรวจว่าไปตรงกับลุงพลหรือคนใกล้ชิดลุงพลนั้น มันเป็นหลักฐานที่เจอมาก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไป จับข้อหา ยัดให้คนทั่วไปโดยพลการ ใครจะกล้าจับแพะรู้ไหมว่าถ้าทำหลักฐานเท็จ เพื่อจับกุมบุคคล บริสุทธิ์นั้น ตำรวจจะมีโทษหนัก องค์กรก็จะเสียหายความศรัทธาก็เสียดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการจับแพะความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC แม่น้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ คุณอัจฉริยะผู้ดูแลด้านกฎหมายคดีฆาตกรรมน้องชมพู่จัดอีกชุดผัวเมีย2ทนาย1และ YouTube อีก2รวม5คนในคดีพาผู้ต้องหาหลบเลี่ยงหมายจับ ปล่อยให้ตำรวจรอเกอร์หน้าบ้านเพราะตำรวจไม่รู้ว่ามันพากันหนีออกจากบ้านไปแล้ว ดอกนี้น่าจะสัก 2-3 ปี ทั้งจำทั้งปรับ ย้ำ เด็กป.4 ยังรู้ว่าหมายจับมาถ้าจริงใจมอบตัวที่สภ.กกตูมสิ นี่เลี่ยงไปกรุงเทพ ก็เท่ากับหนีเพราะรู้แล้วว่าหมายจับมา สำนักงานฝ่ายบริหารกับสภ.คนละเรื่อง เรียนใหม่เถอะ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เหลี่ยมดีนัก โดนโง่ไม่รู้ตัว ออกโง่เอง ถัดมานะครับบอกว่า เล่นมันหนักๆเลยครับ อย่างน้อยน่ะ ป่วนมันเยอะๆ มันปวดหัวกับปัญหาถาโถม สะใจดี ถัดมานะครับบอกว่ายกแรกทนายก็พาเสียแล้ว ต่อไปจะยังไงน้อ ถัดมานะครับบอกว่าคุณอัจฉริยะพูดถูกต้องค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะนะ ถัดมานะครับบอกว่า จัดได้ถูกใจมากค่ะ มันต้องมีคนอย่างคุณอัจฉริยะนี่แหละ กดหัวใจมาเลย ถัดมานะครับบอกว่าเต็มที่เลย เกลียดจริงๆกับไอ้พวกหากินกับชีวิตน้อยๆของน้องชมพู่ ถัดมานะครับบอกว่า ทำไม่เนียน พวกมึงต้องไปเรียนมาใหม่เถิด ถัดมานะครับบอกว่า ลุงชอบคุณอัจฉริยะมากๆ ขอโทษด้วยนะ ลุงเขียนชื่อแกไม่ถูก ถัดมานะครับบอกว่าจัดการให้หนักเลยค่ะคุณอัจฉริยะ ถัดมานะครับบอกว่า ปากบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำ แต่ดิ้นสุดฤทธิ์ทุกวิถีทางรู้อยู่กับใจเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่ ทั้งผัวทั้งเมีย รู้อย่างนะว่านรกบนดินมีจริง ถัดมานะครับบอกว่า รักคุณอัจฉริยะมากเลยค่ะ กับทนายเดชาค่ะ ขออวยพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย เทวดาคุ้มครอง พระปกป้อง